สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ HAPICO The Art World นะคะ อาทิตย์นี้ขอพักแกะเบาๆหน่อยนะคะ จริงๆ เซตนี้เราเคยแกะซีรีส์แรกแล้วนะคะ ที่เป็นซีรีส์ Wonderful World นะ ที่คลิปนั้นประทับใจมากเลยค่ะ เปิด 2 กล่องใกล้คู่กันเลยนะ ก็เลยแอบหวังลึกๆนะคะ ว่าเซตนี้ก็จะได้มาเป็นคู่เหมือนกันนะ แต่จริงๆอย่าเพิ่งไปหวังขนาดนั้นนะ แค่ไม่ให้ซ้ำก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปสุ่มเอง ส่วน 2 กล่องนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราตามล่า เพราะเราอยากได้ lilios ที่เป็น 100% มาให้ครบนะคะ เพราะสืบเนื่องจากเซตนี้ที่เราได้ตัว secret นะ เราก็เลยง่ายละไปตามหาตัวที่ขาดไปคือตัว Autumn ตัวนี้นะคะ เราก็เลยไปตามอีกของ Happy Chinese New Year นะคะ ไหนๆก็เอาให้ครบแล้ว จะได้จบๆ <laughs> ก็เปิด lilios ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องลุ้นนะ เอาแค่ลุ้นว่าตัวมาสมบูรณ์มาไม่ผิดฝาผิดตัวก็พอนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Autumn Whisper นะคะ หรือว่าประมาณเสียงกระซิบในฤดูใบไม้ร่วงไหม เย่ถูกฝาถูกตัวนะคะ ใส่หมวกนะคะ แล้วก็แว่นตาเขาเป็นเหมือนโน้ตดนตรีนะ สวย แล้วตาน้องก็เป็นตัวโน้ตดนตรีนะคะ น่ารักอะ่ะ แล้วน้องก็ถือเครื่องดนตรีนะ เหมือนคล้ายๆกีตาร์ไหม ขากางเกงก็สวยนะคะ โอ้ ผมตัวนี้ทำสีไม่เหมือนเพื่อนๆเขานะ พื้นเป็นสีน้ำตาลแล้วขีดเป็นเส้นสีดำนะคะ ผ้าพันคอแบบยาวปลิวเหมือนสไตล์แบบวณิพกพเนจรไหม โอ้ตัวนี้สวยอะ่ะ เห็นมีเพื่อนที่เปิดตัวนี้เหมือนกันแล้วได้ตัว secret เหมือนกับเราอะค่ะ แล้วก็ตัว Autumn เนี่ยหายไปเหมือนเรานะ อยากรู้จังเลยว่ามันบังเอิญหายตัวเดียวกันหรือว่าเขา fix ไว้เลยสำหรับเซตนี้ว่าถ้าได้ secret ตัว Autumn จะไม่ได้ ถัดมาเป็นเซต 1 2 3 Happy Chinese New Year นะคะ กล่องนี้ที่เราเคยเปิดไปได้น้องฮิโรโนะใช่ไหม ตอนนี้เราอยากได้ตัว lilios ตัวนี้นะคะ โอ้เห็นรูปชัดๆแล้วน่ารักมากเลยค่ะ เราว่าน่ารักสุดอะน่ารักกว่าซีรีส์เมื่อกี้อีกนะ ข้อดีของการตามเก็บ lilios นะคะ ก็คือเหมือนยังไม่ค่อยได้รับความนิยมละมั้ง มันก็เลยเป็นตัวที่ราคาไม่สูงนะคะในเซ็ต น่ารัก เฮ้ย เอ้ย หูหักอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยหักแบบนี้ติดยากให้สวยด้วยนะคะ เซ็งเลยอ่ะ โอ้ย แต่เขาเข้าใจแหละ เพราะเขาไม่มีไอ้ใสๆมาโปรเทคอะ แล้วมันแบบมันโดเดแบบนี้ค่ะ โอกาสจะหักง่ายมากเลย แล้วยิ่งเป็นของที่แบบ คล้ายๆมือสองอะ แต่ถึงแม้จะไม่ได้แกะซองค่ะ แต่เหมือน มันส่งกันไปส่งกันมาใช่ไหม โอกาสก็ เสียหักง่ายอะ เสียดาย แต่ตัวนี้สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยกางเกงก็สวยนะคะ ดูเลย หมวกเขาก็แบบเป็นลายแบบเหมือนดอกไม้ไฟ เศร้าเลยครับ เพิ่งจะบอกเองว่าตัวนี้คือราคาไม่แรง <laughs> ถ้าต้องไปหาใหม่ก็คือรวมกันก็แรงแล้วนะ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรเรามาให้น้องถือเหมือนเป็นไฟเย็นไหม ไฟเย็นเนอะที่เราเวลาเราจุดแล้วถือที่มือได้ หูยขนาดหูหักนะคะ ยังน่ารักเลยอ่ะ ดูสิ แว่นเขาก็เป็นลายดอกไม้ไฟเนาะ ตัวนี้คือสีสวยค่ะ ชอบหมดทุกส่วนเลยนะ หมวกด้านหลังก็สวย เสื้อก็สวย ขากางเกงเขาก็สวยนะ เอาจริงๆนะคะ เราชอบตัวนี้มากกว่าตัว secret ที่เราได้จากที่เป็นเซตอีกอะ อ๋อ ตัวนี้หูเขาจะแบบ เอ็นเอ็นนะ เดี๋ยวเราคงต้องลองเอาไปติดกาวค่ะ แต่ว่าจุดจอยมันอะมันเล็กไง มันติดยังไงมันไม่น่าจะเนียนอะ แต่ถ้าไม่คิดมากสวยเลยค่ะ ตัวนี้ชอบ ถัดมาเป็นการสุ่มของจริงแล้วนะคะ สองกล่องนี้น้ำหนักไม่เท่ากันนะ แปลว่าไม่มีทางได้ตัวซ้ำแล้ว ด้านบนเขียนว่า yosuke ueno นะคะ เป็นศิลปินที่ออกแบบ ตัวนี้ที่เราอยากได้ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ น่ารักมากเลยอะ แล้วเซตนี้ก็มีผู้ชายตัวไหนเนี่ย อ๋อ ตัว The Artist ตัวนี้นะคะ สีดำ เขาเป็นคู่กับตัวไหนนะ มันไม่มีคู่กันชัดเจนเนาะ เหมือนซีรีส์แรกนะ ตัว Secret นะคะ จะเป็น The Painter เซตนี้จะมีตัวเดียวที่เราไม่อยากได้ที่สุดนะคะ คือตัวนี้นะ Melting เนี่ย คือเราไม่ค่อยเข้าใจทำไมมีแต่หัว เหมือนเซตแรกเขาก็จะมีตัวแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มีที่มีแต่หัว ตัวแรกนะคะ ได้อะไรเอ่ย กลมๆนะ เฮ้ย สั้นๆ อย่าบอกนะว่าได้หัว <laughs> แง่ละลายมาเลย อย่านะ อ๋อ ไม่ใช่ละค่ะ สีไม่ใช่ สีน้ำเงิน ไอตัวที่เป็นเหมือนหมีป่ะ จริงๆด้วยค่ะ เซ็งเลยอ่ะ ไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ เขาเป็นตัวอะไรนะคะ เพื่อนๆพอทราบไหม ซีรีส์นี้เราไม่ค่อยได้ศึกษาเลยนะ Mr. Postman เป็นบุรุษไปรษณีย์นะ แล้วก็มากับเหมือนดอกทานตะวันไหมก้านยาวเชียว ในคำอธิบายบอกว่าตัวนี้เขาชอบส่งความอบอุ่นให้ทุกคนนะคะ อาชีพบุรุษไปรษณีย์เลยเป็นอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน จากชื่อซีรีส์นี้ที่ชื่อว่า World Art Journey ใช่ไหมคะ ศิลปินเนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจ จากผลงานชิ้นเอกของโลกนะคะ โดยเขาบอกว่า hapico และพันธมิตรของเขาจากดาวเคราะห์มหัศจรรย์เข้าสู่โลกแห่งศิลปะ แปลว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งใน ผลงานชิ้นเอกของโลกนะคะ เดี๋ยวเราแวบไปหาก่อนว่าเป็นตัวไหนยังไง เจอจริงๆด้วยค่ะ เป็นการวาดภาพเหมือนนะ ใช้สีน้ำมันบนผืนผ้าใบนะคะ โดยศิลปินก็คือ ถ้าคนไทยก็คือแวนโกะนะคะ แต่จริงๆถ้าออกเสียงตามชาวเนเธอร์แลนด์เราจะลองออกเสียงดูนะ ฟินเซนต์ฟันโคก <laughs> ก็พอได้อยู่ <laughs> กล่องที่2นะคะ เมื่อตัวแรกไม่เป็นดังหวัง ตัวนี้อะไรก็ได้นะคะ ไม่เอาหัวนะ <laughs> อุ้ยอันนี้ตัวยาว ไม่ใช่หัวแน่นอน แต่ตัวผอมๆนะคะเนี่ย 1 2 3แล้วมีสีสันนะคะ ได้น้อง hapico นะ ได้เป็นตัวอะไรเนี่ย เอ้ย ได้ตัวเดียวกับที่ไอเวนดี้เลยค่ะ อะไรนะ Girl with a pearl earring สักอย่างใช่ไหม จุดเด่นคือโพกผ้าแล้วก็ใส่ตุ้มหูมุกนะคะ Milk Girl ตัวนี้คำอธิบายเขาพูดว่าเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์และสัมผัสชีวิตของตัวละครในภาพวาดชื่อดัง เสื้อผ้าเรียบๆก็ดูสดใส บนตัว hapico ระวังอย่าให้นมหกในหม้อบนพื้น ไม่ทันซะแล้วนะคะ หกไปแล้ว เอ๊ะ เราคิดไปเองไหมว่าตาเซตนี้เขากลมกว่าเซตที่แล้ว เซตที่แล้วก็จะลีลี ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยว้าวนะคะ แหมรอบนี้อกหักนะคะ ได้ตัวที่ไม่ค่อยชอบทั้งสองตัวเลยนะ เอาเซตแรกมาเทียบดีกว่า เนี่ย เหมือนเซต2เขาโตขึ้นป่ะ ตากลมเชีย ภาพหญิงสาวในต่างหูมุกนี้นะคะ เป็นผลงานของโยฮันเนส เฟอร์เมนะคะ เป็นชาวดัชเหมือนกันเลยนะ แกะครบถ้วนทั้ง4ตัวแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกผลประกอบการเรียบๆนะ ไม่หวือหวานะคะ จริงๆตัว lilios ที่เป็น Chinese New Year นี่เราชอบมากเลยแต่เสียดายหูเขาหักนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า เดี๋ยวต้องไปหาบ้านใส่น้อง lilios กันนะคะ ใส่ตรงนี้ไม่พอละ 12 ตัว โถน้องถ้าเป็นยืนมองด้วยความเศร้า <laughs>